ข้อ 10 นะครับ กิจการซื้อวัสดุสำนักงานจ่ายเช็ค 2,900 แต่บันทึกบัญชีเท่ากับ 4,900 เราจะเห็นว่ากิจการบันทึกบัญชีผิด ดังนั้นข้อนี้ปรับปรุงที่ฝั่ง กิจการแน่นอน คราวนี้ปรับปรุงด้วยยอดเท่าไหร่เราก็หาผลต่างกันนะครับ เอา 2,900 4,900 มาลบกัน ลบกันก็คือ 2,000 2,000 คือผลต่างที่เราจะต้องปรับปรุง คราวนี้เราก็เท้าความก่อนว่าที่เขาเคยบันทึกบัญชีผิดนั้นเขาผิดยังไงครับ เขาเคยเดบิตด้วยวัสดุ สำนักงาน และเครดิตด้วยธนาคาร ด้วยยอดที่เขาบันทึกไปนะครับ 4,900 และที่ถูกเป็นยังไงครับ ที่ถูก ควรจะต้องลงด้วยยอด 2,900 เราดูตัวนี้นะครับ ชื่อบัญชีธนาคาร เขาลดยอดเงินฝากธนาคารลง 4,900 แต่จริงๆควรลดยอดแค่เพียง 2,900 ก็คือลดยอดเงินฝากมากเกินไป เมื่อลดยอดเงินฝากมากเกินไป เราก็ควรจะต้องตีกลับก็คือการบวกกลับเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาเคยลดลงมากไปนะครับ ข้อนี้สรุปได้ว่าบวกกลับนั่นเองนะครับ ที่ฝั่งกิจการนะครับ เขียนว่า บันทึก บัญชี ผิดนะครับ โดยยอดผลต่างคือ 2,000 เราได้นำข้อมูลนะครับทั้งหมด 10 ข้อนะครับ มาปรับปรุงในงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาเช็คยอดกันนะครับว่าที่เราลงนั้นสรุปยอดกันว่าสองฝั่งนั้นเท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากันก็แปลว่างบถูกนะครับ เราก็รวมยอดนะ 555,555 นะครับ อธิบายว่าเป็นยอด ที่ ถูกต้อง ส่วนฝั่งธนาคารนะครับ รวมกัน ก็ได้เท่ากันนะครับ 555,555 รวมและเขียนว่ายอด ที่ถูกต้องนะครับ เราจะเห็นว่ายอดที่ถูกต้องจริงๆก็คือ 555,555 นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ การปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ มีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 และข้อ 10 นะครับ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่กิจการจะต้องปรับปรุงเนื่องจากว่ากิจการลงบันทึกบัญชีไม่สมบูรณ์นะครับ เรามาดูข้อที่ 1 กันก่อน ข้อที่ 1 ก็คือค่าธรรมเนียมที่กิจการควรจะต้องบันทึกบัญชีนะครับ เมื่อเป็นค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมคือค่าใช้จ่าย ดังนั้นข้อที่ 1 กิจการก็ควรจะต้องเดบิตด้วยค่าธรรมเนียม เพราะค่าธรรมเนียมคือค่าใช้จ่ายต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ ด้วยยอด 380 และเครดิตด้วยยอดเงินฝากธนาคารที่ลดลงนะครับ 380 นี่คือข้อที่1นะครับที่ต้องปรับปรุง ต่อไปข้อที่2นะครับ กิจการจ่ายเช็คชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ 39,999 แต่บันทึกบัญชีด้วยยอด 9,290 ข้อ 2 นี้นะครับก็คือรายการแก้ไขข้อผิดพลาดนั่นเอง ก่อนที่จะแก้ไขนั้นเรามาเท้าความกันก่อนว่าที่ผิดนั้นเขาลงบัญชีอย่างไรนะครับเมื่อเรารู้ชื่อบัญชีที่เขาลงผิดแล้วเราจะได้แก้ไข ปรับปรุงให้มันถูกต้องได้นะครับ ที่ผิดเขาเคยเดบิตด้วยเจ้าหนี้ และเครดิตด้วยธนาคาร ด้วยยอดเงินที่เขาลงบันทึกบัญชีผิดนะครับก็คือ 9,290 นี่ที่ผิด เรามาดูที่ถูกกันนะครับ ที่ถูกนั้นเขาจะต้องลงด้วยเดบิตด้วยเจ้าหนี้ 39,999 แล้วก็เครดิตด้วยธนาคาร 39,999 กันนะครับ คราวนี้เราก็มาแก้ทีละตัว ตัวเจ้าหนี้ก่อน เจ้าหนี้เนี่ยที่ผิดลงด้วยยอดนี้ แต่ที่ถูกเนี่ยควรจะต้องลดยอดถึงยอด 39,999 เลย ก็แปลว่าเขาลดยอดหนี้น้อยไป เมื่อเขาลดยอดหนี้น้อยไปก็ต้องลดยอดหนี้อีกนะครับ เพราะว่าเขาลงด้วยยอดที่น้อยนะครับ จริงๆจะต้องลดยอดหนี้เท่ากับเท่านี้ เมื่อเราต้องการลดยอดหนี้อีกคำว่าลดยอดหนี้ก็คือการเดบิตเจ้าหนี้นั่นเองนะครับ ผมจึงปรับปรุงโดยการเดบิต เจ้าหนี้อีกนะครับ ด้วยยอดผลต่างนะครับที่เราเคยคำนวณกันมาแล้วว่าผลต่างสำหรับตัวเลขนี้กับตัวเลขนี้นะครับ มีผลต่างเท่ากับ 30,709 เมื่อเรารู้แล้วว่าผลต่างเท่ากับเท่านี้ดังนั้นก็ควรจะต้องลดยอดเจ้าหนี้ลงอีกเท่ากับ 30,709 นะครับ และเครดิต เราก็มาดูอีกตัวหนึ่งที่เขาผิดก็คือเครดิตธนาคาร เขาเครดิตเนี่ยน้อยเกินไป จริงๆเขาควรจะต้องเครดิตถึง 39,000 เมื่อเขาเครดิตธนาคารน้อยเกินไป เราก็ควรจะต้องเครดิตเพิ่มอีกนะครับคำว่าเครดิตเพิ่มอีกก็คือการลงด้านเครดิตนั่นเองนะครับ จึงเครดิตด้วยธนาคาร 30,709 หรือเราอาจจะเดาง่ายๆว่าถ้ามันเคยเดบิตเจ้าหนี้ด้วยยอด 30,709 ด้านเครดิตก็ต้องด้วยยอดที่เท่ากัน 30,709 และก็ต้องปรับปรุงด้วยธนาคาร เพราะว่าที่ผิดนั้นเคยแก้เจ้าหนี้แล้วดังนั้นอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นธนาคารนะครับ เราก็อาจจะเดาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่คือการปรับปรุงข้อที่2นะครับ ต่อไปเป็นการปรับปรุงข้อที่4กิจการจ่ายเช็คชำระหนี้ 43,000 แต่ว่าบันทึกบัญชีผิดเป็น 45,000 หัวข้อนี้ก็คือการแก้ไขข้อผิดพลาดอีกนะครับ หัวข้อที่4 การแก้ไขข้อผิดพลาดก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราลงเท้าความ ตัวเลขที่ผิดก่อนแล้วก็ ปรับปรุงด้วยผลต่างนะครับ4นะครับ ที่ผิดลงอย่างไรนะครับ เขาจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ก็ต้องเดบิตด้วยเจ้าหนี้ลดลง และเครดิตธนาคาร ที่เคยลงผิดเนี่ยลงด้วยยอด 45,020 แล้วที่ถูกเป็นยังไงครับ ที่ถูกควรจะต้องเดบิตด้วยเจ้าหนี้ 43,444 และเครดิตด้วยธนาคาร 43,444 ผลต่างตามที่เราเคยคำนวณกันแล้วนะครับ ผลต่างสำหรับตัวเลข2ตัวเลขนี้ก็คือ 1,576 เราต้องปรับปรุงด้วยตัวเลขนี้นั่นเอง ปรับปรุงด้วยผลต่าง คราวนี้เราก็มาดูทีละตัวนะครับ ที่เขาเคยผิดเนี่ยเขาเดบิตเจ้าหนี้ 45,000 แต่จริงๆแล้วควรจะต้องเดบิตแค่เพียง 43,000 เท่านั้น แปลว่าเขาเดบิตมากเกินไป เมื่อเขาเดบิตมากเกินไป ความหมายคือเขาลดยอดเจ้าหนี้มากเกินไป ก็ควรจะต้องลดยอดให้น้อยลง คำว่าลดยอดให้น้อยลงก็คือควรจะต้องกลับด้านนั่นเอง เพราะว่าด้านเดบิตคือการลดยอดมากเกินไปนะครับ เราก็เลยจะต้องเครดิตเป็นเครดิตเจ้าหนี้ ด้วยยอดผลต่าง อีกตัวหนึ่งก็คือธนาคาร เขาเครดิตธนาคาร 45,000 แต่จริงๆแล้วควรจะต้องเครดิตแค่เพียง 43,000 เท่านั้นเอง ก็แปลว่าเขาเครดิตมากไป เมื่อเขาเครดิตมากไปก็ควรจะต้องล้างเครดิตส่วนที่มากนะครับ เราก็เลยจะต้องเอามันไปไว้ด้านตรงข้ามก็คือเดบิต ธนาคาร 1576 นะครับ นี่ก็คือการปรับปรุงในหัวข้อที่ 4 นะครับ เดบิตธนาคารเครดิตเจ้าหนี้ ต่อไปหัวข้อที่ 5 ครับ หัวข้อที่ 5 ธนาคารส่งเช็คคืน ความหมายก็คือ ต้องลดยอดเงินฝากลงนั่นเองนะครับ เพราะเช็คคืนทำให้ยอดเงินฝากของกิจการลดลงนะครับ มีค่าธรรมเนียมมาด้วย 203 บาท ดังนั้น เราก็ต้องรู้นะครับว่าเช็คคืน คือการลดยอดเงินฝากธนาคารลง จึงเครดิตด้วยธนาคาร เท่าไหร่ยังไม่ทราบ แต่ว่าในการที่เราได้รับเช็คคืนกลับมานั้น เราจะต้อง ตั้งคนที่เขาเคยเขียนเช็คให้กับเราเนี่ย เป็นลูกหนี้กลับเข้ามานะครับ เราจึงเดบิตลูกหนี้ด้วยมูลค่าของเช็คก็คือ 20,000 ทราบได้อย่างไรครับว่า 20,000 ก็เพราะว่าโจทย์อาจจะไม่ได้บอกมาว่าเช็คมีมูลค่าเท่าไหร่แต่ว่าคิดค่าธรรมเนียม203บาท แล้วรวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่ธนาคารหักยอดเงินฝากของกิจการลงเนี่ยคือ 20,203 บาท ก็หมายความว่า203บาทนั้นเป็นค่าธรรมเนียมนะครับถูกหักแล้ว ดังนั้นส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นมูลค่าของเช็คนั่นเองดังนั้นถ้าเอา203บาทบวก 20,000 ก็จะได้เท่ากับ 20,203 บาทดังนั้นเราก็เดาได้ว่า เช็คนั้นต้องมีมูลค่า 20,000 แน่ๆนะครับ และค่าธรรมเนียมนั้นเป็นค่าใช้จ่ายนะครับจะต้องลงทางด้านเดบิต สรุปแล้วยอดเงินฝากที่กิจการจะต้องบันทึกลดยอดลงก็คือการนำ2รายการนี้นะครับรวมกันทำให้เงินฝากลดลงซึ่งก็ตรงกับโจทย์พอดีนะครับว่าธนาคารนั้นลดยอดเงินฝากของกิจการทั้งสิ้นก็คือ 20,203 บาทนะครับ